เจ้ามายังโลกของผู้ฝึกตนกว่า60 ปีแล้ว แต่กลับติดอยู่ที่ขั้นลมปราณมาโดยตลอดไม่สามารถทะลวงผ่านไปได้ เพื่อที่จะเอาชีวิตรอดในโลกที่ปลาใหญ่กินปลาเล็ก เจ้าถึงกับยอมปลอมตัวเป็นคนธรรมดา ซ่อนตัวอยู่ในเมือง หลายสิบปีที่เจ้าสิ้นหวังกับการฝึกตน ตั้งใจจะแต่งภรรยาและมีลูกเหมือนคนธรรมดาทั่วไป เพื่อสืบสกุลต่อไป แต่ในคืนเข้าหอ การมีทายาทกลับทำลายคอขวดที่กักขังเจ้ามานาน เซินเซวีน รากวิญญาณเลว เจ้าสะดุ้งตื่นขึ้นมาทันที เหงื่อการไหลชุ่มแผ่นหลัง นอกหน้าต่างฝนตกหนักราวกับฟ้ารั่ว ผู้ฝึกตนชราวัย60 ปี กลับยังถูกฝันร้ายในวัยเยาว์ปลุกให้ตื่น เจ้ายิ้มอย่างขมขื่นแล้วจุดโคมไฟกลางคืน แสงสีเหลืองสลัวส่องกระทบรอยด่างบนผนัง เด็กหนุ่มผู้องอาจเมื่อ43 ปีก่อน บัดนี้เหลือเพียง ร่างกายที่ชราภาพและความทุกข์ระทมเต็มอก ในตอนนั้นเพื่อนร่วมชั้น7 คน ตามอาจารย์เหยียน ภาพที่ไปทดสอบที่นิกายชิงอวินยังคงชัดเจนในความทรงจำ ผลลัพธ์น่าเหรอรากวิญญาณธาตุน้ำระดับการตอบสนอง8 จุด แม้แต่คุณสมบัติที่จะเป็นคนรับใช้ยังไม่มี แผ่นหลังของเจ้าชาว่าไปทันที หลายปีที่ผ่านมานี้ใช้ชีวิตอย่างหวาดระแวงในตลาดชิงหลงวาน เหมือนหนูในท่อระบายน้ำ อาศัยยันฝึกปราณที่มีอัตราสำเร็จเพียง 30% เพื่อประทังชีวิต เฮ้อผู้กลับชาติมาเกิดที่ตกต่ำเช่นนี้คงไม่มีใครอีกแล้ว เจ้าเยาะเย้ยตัวเองพร้อมกับยกมุมปากขึ้น คนอื่นที่ข้ามิติมาล้วนเป็นหลงอ้าวเทียน ตัวเอกสุดเทพ มีเพียงเจ้าที่ดิ้นรนแทบเป็นแทบตายมา60 ปียังคงติดอยู่ที่ขั้นลมปราณระดับ3ในแต่ละวันนอกจากวาดอักขระแล้วก็คือการบำเพ็ญเพียร แม้แต่เนื้อสัตว์อสูรก็ไม่กล้ากินเพิ่มอีก2 คำ นอกหน้าต่างสายฟ้าฟาดผ่านท้องฟ้ายามค่ำคืน เจ้าจ้องมองแสงสีฟ้าครามนั้นอย่างเหม่อลอย ตอนหนุ่มๆมักจะคิดว่าตัวเองเป็นคนโปรดของสวรรค์ ตอนนี้ถึงได้เข้าใจว่าโชคชะตาที่เปราะบางกว่ากระดาษเป็นอย่างไร รากวิญญาณเลวก็คือรากวิญญาณเลว ต่อให้พยายามแค่ไหนก็ไม่สามารถทะลุเพดานนั้นไปได้ ท้องฟ้าเพิ่งจะเริ่มสว่าง เจ้าก็พกยันที่เร่งทำทั้งคืนออกจากบ้านไป ใบหน้าแก่ๆของเฒ่าแก่ติงยิ้มกว้างราวกับดอกเบญจมาศ ท่านนักพระเสริญมาแต่เช้าเชียวนะ เจ้าส่งยันให้ด้วยใบหน้าเรียบเฉย ยันฝึกปราณ10 แผ่น ยันล่องหน10 แผ่นแลกกับหินวิญญาณ4 ก้อน ครั้งนี้ไม่แลกเป็นวัตถุดิบแล้ว เจ้าจิ้งจอกเท่าในตากลิ้งไปมาเจ้าแอบด่าในใจ แต่ภายนอกกลับไม่แสดงออกของที่ตุนไว้ยังพอมี ในตอนที่รับหินวิญญาณ เฒ่าแก่ติงก็ลดเสียงลงทันทีมีเรื่องหนึ่ง ข้างบนมีกฎใหม่ออกมา ท่านอยู่ที่ตลาดชิงหลงวานของตระกูลติงเรา มา40 กว่าปีแล้วสินะ43 ปีการเกณฑ์แรงงาน3 ปีครั้ง ท่านไม่เคยเข้าร่วมเลยใช่ไหม ข้าไม่ถนัดการต่อสู้ ทุกครั้งที่เกณฑ์แรงงานข้าก็จ่ายค่าทดแทนตลอด ตามกฎของตระกูลติง ผู้ฝึกตนอิสระที่อาศัยอยู่ในตลาด นอกจากจะต้องจ่ายค่าเช่าบ้านแล้ว ยังต้องเข้ารับการเกณฑ์แรงงานด้วย ผู้ที่ไม่ต้องการเข้าร่วมสามารถใช้หินวิญญาณแทนได้ ค่าทดแทนการเกณฑ์แรงงานครั้งละ16ก้อน 43 ปีมานี้ท่านไม่เคยเข้าร่วมการเกณฑ์แรงงานเลยสักครั้ง ที่จริงแล้วเจ้าที่ยึดถือวิถีเต่าหดหัว นอกจากตอนมาถึงใหม่ๆที่ลองทำการเกษตร ก็ไม่เคยออกจากตลาดชิงหลงวานอีกเลย ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิม ข้างบนมีคำสั่งลงมา ไม่อนุญาตให้ใช้หินวิญญาณแทนได้ ผู้ฝึกตนอิสระทุกคนในตลาดที่ถึงเวรจะต้องเข้าร่วม ขมับของเจ้าเต้นตุบๆไม่ได้ออกจากตลาดมา43ปี ตอนนี้กลับให้ไปสู้กับสัตว์อสูรจนตัวตาย ไอ้แก่ยังคงพูดไม่หยุด เว้นแต่ว่าท่านนักพระเซิน ไม่ใช่ว่าข้าจะว่าท่านนะท่านอายุ60ปีแล้ว ยังคงอยู่ขั้นลมปราณระดับ3ถึงเวลาที่ต้องปล่อยวางแล้ว หินวิญญาณ12ก้อนสำหรับท่านแล้วก็ไม่ใช่ว่าจ่ายไม่ไหว ท่านลองคิดดูสิหากแต่งงานกับหญิงสาวตระกูลติงก็ไม่ต้องเข้ารับการเกณฑ์แรงงาน6ปีก็คืนทุนแล้ว แถมยังได้คนมาอุ่นเตียงให้ฟรีๆอีกคน สาวน้อยน่ารักที่เชื่อฟัง คุ้มค่าขนาดไหนเจ้าพูดอย่างจนใจ พอแล้วเท่าแก่ติงท่านไม่ต้องพูดอีกแล้ว ข้าตกลงท่านช่วยแนะนำคนให้ข้าคนหนึ่ง พูดจบเจ้าก็กัดฟันกรอดนับหินวิญญาณออกมา ในใจเจ็บปวดราวกับเลือดหยด วางใจได้เท่าแก่ติงช่างหินวิญญาณพลางยิ้มจนตาหยี ข้าจะเลือกคนที่งดงามให้ท่านอย่างแน่นอน ตอนที่เจ้าหันหลังกลับเกือบจะบีบกรอบประตูจนแหลก โลกแห่งการบำเพ็ญเพียรที่กัดกินผู้คนนี้ แม้แต่พ่อไม้แก่ๆก็ยังถูกรีดไถจนถึงหินวิญญาณก้อนสุดท้าย หินวิญญาณ12ก้อนที่จ่ายออกไป หัวใจของเจ้าเจ็บปวดราวกับเลือดหยด นี่คือเงินเก็บก้อนสุดท้ายที่เจ้าประหยัดอดออมมา เพียงพอที่จะเช่าบ้านผุพังนอกตลาดได้1 ปี เท่าแก่ติงจิ้งจอกเฒ่าผู้นี้ตั้งใจจะหลอกเจ้าอย่างเห็นได้ชัด คนที่แนะนำมาต้องเป็น หญิงสาวที่ไม่มีรากวิญญาณในเมื่อต้องแต่งงาน เจ้าก็ตัดสินใจแล้วว่าจะต้องหาคนที่ถูกใจให้ได้ ต้องสาวและสวย ต้องอ่อนโยนและเอาใจใส่ ที่สำคัญที่สุดคือ ต้องทำให้กระดูกแก่ๆของเจ้ายังคงมีความกระตือรือร้นได้ เท่าแก่ติงยื่นสมุดภาพมาให้พร้อมรอยยิ้ม เจ้าเปิดดู ให้ตายเถอะล้วนเป็นเด็กสาววัย16ทั้งนั้น เมื่อพลิกไปถึงหน้า7นิ้วของเจ้าก็หยุดชะงัก เด็กสาวในภาพวาดมีดวงตาที่สดใสและฟันที่ขาวสะอาด รูปร่างเย้าวน โดยเฉพาะเอวบางที่จับได้พอดีมือนั้น ลูกกระเดือกของเจ้าขยับขึ้นลงโดยไม่รู้ตัว ตาถึงจริงๆเท่าแก่ติงยกนิ้วให้ เด็กสาวคนนี้ชื่อติงอวิเหยา บรรพบุรุษของนางเคยเป็นผู้ฝึกตน เก่งกาจทั้งพิณหมากล้อมอักษรศิลป์และภาพวาด ข้าต้องการพบตัวจริง เสียงของเจ้าแหบแห้งเล็กน้อย ครึ่งชั่วยามต่อมา เมื่อเด็กสาวในชุดกระโปรงสีขาวเรียบง่าย ค่อยๆเดินเข้ามา ลมหายใจของเจ้าก็สะดุดไปชั่วขณะ ภาพวาดนั้นไม่อาจถ่ายทอดเสน่ห์ของนางได้ถึง3ส่วน โดยเฉพาะดวงตาคู่ที่ราวกับพูดได้นั้น ทำให้หัวใจของเจ้าเต้นเร็วขึ้น ข้าน้อยคารวะท่านนักพระเซิน ขณะที่เด็กสาวคำนับเผยให้เห็นลำคอขาวผ่อง เจ้าแซงทำเป็นใจเย็นแล้วถามว่ายินดีจะแต่งให้ข้าหรือไม่ ใบหูของนางแดงก่ำในทันที เรื่องเช่นนี้ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้ใหญ่ทั้งหมด ในใจของเจ้าเบิกบานราวกับดอกไม้ แต่ภายนอกยังคงวางท่าที สินสอดหินวิญญาณ6ก้อนอีก10วันให้หลังรับตัวเข้าบ้าน ในคืนวันแต่งงาน เจ้าในวัย60ปีกลับได้พบกับความปรารถนาในวัยหนุ่มอีกครั้ง ท่ามกลางแสงเทียนสีแดงที่สั่นไหว เจ้าดึงดอกไม้อันบอบบางนี้เข้าสู่อ้อมอกอด พลิกไปมาจนผ้าห่มยุ่งเหยิง จนกระทั่งตะวันออกเริ่มสว่าง ภรรยาสาวน้อยเหนื่อยจนหลับสนิท แต่เจ้ากลับรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาทันที เบื้องหน้าของเจ้าปรากฏขึ้นจากความว่างเปล่า ยันหยกที่ส่องแสงหลากสีสันแผ่นหนึ่ง บนยันหยกมีแสงสีทองไหลเวียน ปรากฏข้อความเด่นชัด เจ้าของยันเซินเซวีน อายุไข 6108 ระดับ ลมปราณขั้น3 99 100 รากวิญญาณ น้ำ8 ไม้7 ไฟ6 ทอง5 ดิน5 ความชำนาญ ยันฝึกปราณ199200 ยันล่องหน199200 พรสวรรค์ ไม่มี สัมผัสแห่งเต๋า ไม่มี วิชาอักขระ เริ่มต้น24 100 วิชาเคลื่อนย้ายในน้ำ ชำนาญ200 วิชาดาบวารี ชำนาญ18 200 ที่แปลกประหลาดที่สุดคือ ด้านล่างมีข้อความ พรสวรรค์ที่สามารถช่วงชิงได้ โอ้เจ้าจ้องมองแถบความคืบหน้าการบำเพ็ญเพียง99 100 มือสั่นเทา หรือนี่จะเป็นนิ้วทองคำที่มาช้าไปของผู้ฆ่ามิติ หัวใจของเจ้าเต้นเร็วขึ้นทันที เหงื่อซึมออกมาจากฝ่ามือ 60 ปีเต็มๆ ในที่สุดระบบนี้ก็โหลดเสร็จสิ้น แต่ยันหยกที่ส่องแสงเรืองรองในมือนี้ จะต้องใช้อย่างไรกันแน่ เพียงเห็น อัครสีทองที่ปรากฏอยู่บนนั้น เจ้าก็รู้สึกคอแห้งผาก ไหนว่าจะยอมรับชะตากรรมแล้วไม่ใช่หรือ เงินเก็บสำหรับโลงศพที่สะสมมาหลายปีเกือบจะหมดแล้ว แต่งงานกับลูกสาวบ้านขายเต้าหู้ตระกูลติง แม้แต่หลานก็ใกล้จะวิ่งไปซื้อซีอิ๊วได้แล้ว ใครจะไปรู้ว่าเมื่อคืนในคืนเข้าหอ เอวแก่ๆนี่เพิ่งจะขยับไป2 ที ยันหยกที่ซ่อนอยู่ใต้หมอนก็เริ่มร้อนขึ้นมาทันที ให้ตายเถอะไอชีวิตบั้นปลายอันสงบสุข เจ้าจ้องมองแผงข้อมูลที่ปรากฏบนยันหยก ฟันกรามขบกันดังกรอด ช่องอายุไขแสดงตัวเลขที่บาดตา 62 85 คุณสมบัติยิ่งน่าเจ็บใจ ธาตุน้ำระดับการตอบสนอง 8 จุด แม้แต่มาตรฐานขั้นต่ำของโลกแห่งการบำเพ็ญเพียรยังไม่ถึง ตอนที่ทำงานรับใช้ที่สำนักเสวียนหยวน ศิษย์ฝ่ายในที่เชิดจมูกเหล่านั้นพูดไม่ผิด คุณสมบัติของเจ้าเหมาะแค่กับการใส่ปุ๋ยในไร่วิญญาณจริงๆ ติงอวิเหยาบนเตียงพลิกตัว แขนขาวผ่องโผล่ออกมานอกผ้าห่ม เจ้าค่อยๆสอดแขนของนางกลับเข้าไป ในใจพลันเกิดความคิดบ้าๆขึ้นมา หรือว่านิ้วทองคำนี้ต้องใช้การบำเพ็ญเพียรคู่ถึงจะเปิดใช้งานได้ ไม่สนใจความสงสารเจ้าก็เริ่มต่อ ผลคือพยายามจนถึงเช้า ตัวอักษรสีทองบนยันหยกไม่เปลี่ยนไปแม้แต่เครื่องหมายวรรคตอนเดียว เฮ้อคิดอะไรอยู่เนี่ย เจ้าส่ายหัว ร้านน้ำเต้าหู้ของป้าหวังที่หัวมุมซอย เพิ่งจะตั้งร้าน เห็นเจ้าก็ตะโกนลั่น ท่านพี่เซินเมื่อคืนคงเหนื่อยแย่เลยสินะ พวกรุ่นเก่าที่ขายยันก็ผสมโรงด้วย เจ้าหน้าแดงก่ำ ทันใดนั้นก็ถูกเต่าน้อยที่หดตัวอยู่บนแผง ดึงดูดสายตา ลูกเต่าน้ำดำพันแท้ เจ้าของร้านเคาะกระมังเหล็กดังลั่นเลี้ยง 40 ปีใช้เป็นสมบัติตระกูลได้เลย เหมือนมีอะไรดลใจเจ้าหยิบหินวิญญาณออกมาสองก้อน และแวะที่ร้านขายเนื้อสับเนื้อสัตว์อสูรมาครึ่งชั่ง เมื่อกลับถึงบ้านภรรยาใหม่กำลังพิงเตาพลางทำหน้าเหยเก เจ้าโยนเนื้อลงไปบอกให้ต้มโจ๊กใส่น้ำเยอะๆแล้วก็เข้าห้องไป ทันทีที่แสงสีทองจากยันหยกคลุมตัวเต่าน้อย หัวของลูกเต่าน้ำดำก็ห้อยตกลง แสงสีเลือดจางหายไปอย่างรวดเร็ว ไม่นานก็แห้งเหี่ยว กลายเป็นสีน้ำตาลเข้ม ไออสูรก็สลายไป บนยันหยกลึกลับมีแสงสีทองส่องประกาย อักษรสีทองโบราณเกิดการเปลี่ยนแปลง บนแผงข้อมูลปรากฏตัวเลือก3อย่าง ช่วงชิง ยืดอายุไข ตัวเลือกสุดท้ายทำให้ขมับของเจ้าเต้นตุบๆ ให้ตายเถอะนี่มันไม่ใช่นิ้วทองคำแล้ว นี่มันคือระบบแวมไพร์เวอร์ชันผู้บำเพ็ญเพียรชัดๆ บนแผงข้อมูลปรากฏข้อความเล็กๆขึ้นมาหนึ่งแถว พรสวรรค์การดูดลืน3100 เจ้าพลันรู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่ากลางกระหม่อม ในหัวมีคาถาการดูดกลืนปรากฏขึ้นมาหลายท่อน ให้ตายสิ ระบบห่วยๆนี่ขโมยทักษะคนอื่นได้จริงๆ น่าเสียดายที่เต่าน้อยตัวนี้ตะบะยังอ่อนเกินไป เพิ่งจะได้ลิ้มรสความหวานก็ถูกดูดจนแห้งแล้ว นิ้วมือร่ายคาถาโดยไม่รู้ตัว เจ้าพลันพบว่าหลังจากวาดมา40 ปี จู่ๆก็เหมือนตระสู้ อักขระที่เคยหาเบี้ยวๆ ตอนนี้สามารถถวาดออกมาสวยงามราวกับดอกไม้ได้อย่างง่ายดาย ขอบตาพลันร้อนเผาขึ้นมา เจ้ารีบปาดน้ำตา บ้าเอ๋ยถ้าได้เต่าน้ำดำตัวเต็มวัยมา คงได้ทะยานขึ้นฟ้าโดยตรงเลยสิ ต้องอดทนต้องอดทนไว้ โลกแห่งการบำเพ็ญเพียรนั้นคาดเดายากและเต็มไปด้วยวิกฤต หากไม่ระวังเพียงเล็กน้อยก็จะนำภัยมาสู่ตัว ชื่อเสียงอาจนำไปสู่ความตาย เต่าน้ำดำตัวเต็มวัยนั้นเป้าหมายใหญ่และราคาแพง ง่ายต่อการทำให้คนอื่นสงสัย แถมตัวหนึ่งราคาสูงถึง20ก้อน หินวิญญาณซึ่งตอนนี้เจ้าก็ซื้อไม่ไหว ยังคงเป็นลูกเต่าน้ำดำดีกว่า เป้าหมายเล็กราคาถูก คนอื่นก็จะไม่สนใจมากนัก เจ้าอยู่รอดมาได้ถึง60 ปี ก็เพราะคติประจำใจที่ว่าความปลอดภัยต้องมาก่อน ทันทีที่เปิดประตู กลิ่นหอมของโจ๊กเนื้อก็ลอยเข้าจมูก ติงอวิเหยากำลังจ้องมองหม้อดินอย่างใจจดใจจ่อ พอเห็นเจ้าออกมาเกือบจะทำลิ้น พองไปแล้วช้าๆหน่อย เจ้าตักให้ครึ่งชาม เด็กสาวคนนี้เพิ่งจะกินไปคำเดียวก็เบิกตากว้าง พลังวิญญาณที่ผสมอยู่ในเนื้อสัตว์อสูรระเบิดออกในปากของนาง แก้มพลันแดงระเรื่อขึ้นมาทันที เจ้ามองดูท่าทางที่นางเป่าช้อนอย่างร้อนรน พลันรู้สึกว่าหินวิญญาณสองก้อนนี้ใช้ไปคุ้มค่าจริงๆ หลังจากกินข้าวเช้าเสร็จ เจ้าก็รีบเข้าไปในเรือนด้านใน ห้องทำงานเล็กๆส่วนตัวด้านใน ห้องทำงานอย่างนี้คือหัวใจของเจ้า ตลอด 40 ปีมานี้อาศัยฝีมือการวาดอักขระเพื่อหาเลี้ยงชีพ นั่งขัดสมาธิ ปรับลมหายใจให้สม่ำเสมอรอจนสภาพร่างกายดีที่สุด เจ้าหยิบพู่กันจุ่มลงไป ปลายพู่กันชาติที่ทำจากเลือดเต่าน้ำดำ ตวัดอย่างพลิ้วไหวบนกระดาษยันสีเหลือง พลังวิญญาณจากวิชาลับชางไห่ไหลลื่นไปตามปลายพู่กัน ยันดูดกลืนแผ่นหนึ่งปรากฏขึ้นบนกระดาษในพริบตา เฮ้อวันนี้รู้สึกว่ามือลื่นเป็นพิเศษ เจ้ามองยันที่เพิ่งเสร็จใหม่ๆ มุมปากยกขึ้นโดยไม่รู้ตัว ในฐานะปรมาจารย์ระดับต่ำขั้นลมปราณระดับ3 ปกติแล้วการวาดอักขระเหมือนกับอาการท้องผูก แต่วันนี้กลับสำเร็จในครั้งเดียว แม้ว่าจะเชี่ยวชาญด้านยันดูดกลืนและยันล่องหน อัตราความสำเร็จก็คงที่อยู่ที่ 30% มาตลอด แต่ฝีมือระดับนี้ในตลาดก็ถือว่าพอหาเลี้ยงชีพได้ ในชั่วยามต่อมา เจ้าจดจ่อกับการตวัดพู่กันอย่างเต็มที่ จนกระทั่งเหงื่อเม็ดเล็กๆผุดขึ้นบนหน้าผาก พลังวิญญาณใกล้จะหมดถึงได้หยุด พอนับผลงาน กระดาษยัน12แผ่นสำเร็จไป5แผ่น หนึ่งในนั้นมีเส้นสายที่ชัดเจนจนใช้เป็นตัวอย่างได้ นี่มันคือของระดับเกือบจะยอดเยี่ยมเลย จะรวยแล้วจะรวยแล้ว เจ้าจ้องมองยันชั้นเลิศแผ่นนั้นตาเป็นประกาย ของแบบนี้ราคาตลาดสามารถเพิ่มเป็น2เท่าได้ ถ้าสามารถสร้างของชั้นเลิศได้ทุกวัน จะกลัวอะไรว่าจะซื้อสัตว์อสูรมาช่วงชิงพรสวรรค์ไม่ได้ พอคิดถึงตรงนี้ เจ้าก็เหมือนเห็นหินวิญญาณนับไม่ถ้วนกำลังกวักมือเรียก เวลาผ่านไป10 กว่าวัน กลางวันเจ้าก็วาดอักขระอย่างบ้าคลั่งในห้องทำงาน กลางคืนก็ปลดล็อกท่าใหม่ๆกับติงอวิเหยา เด็กสาวคนนี้ตอนแรกยังเหนียมอาย ตอนนี้กลับเล่นสนุกกว่าเจ้าเสียอีก ไม่ต้องพูดเลยว่าการบำเพ็ญเพียรก็ต้องรู้จักผ่อนคลายบ้าง ชีวิตบำเพ็ญเพียรคู่แบบนี้ ทำให้สหายเก่าวัย60 ปีอย่างเจ้ากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เหลือบมองข้อมูลบนยันหยก ความชำนาญยัน 432% ตอนนี้สามารถผลิตได้คงที่มากกว่า 40% ทุกวัน อัตราการได้ของชั้นเลิศยิ่งทำลายสถิติ ในบรรดาของที่สำเร็จ60 ชิ้นมีของชั้นเลิศถึง10 ชิ้น แค่ดีดลูกคิดก็รู้แล้วว่ารอบนี้กำไรงาม เหยาๆเก็บของแล้วไปเดินเล่นกับสามีเถอะ เจ้าตะโกนเข้าไปในห้อง วัตถุดิบวาดอักขระใกล้จะหมดแล้ว ต้องไปที่ร้านตระกูลติงเพื่อขายของ หลายวันนี้ออกกำลังกายเกินขนาด แม้แต่ข้าววิญญาณก็กินมากกว่าปกติ ดูเหมือนว่าเอวแก่ๆนี้ต้องอาศัยของบำรุงจริงๆในห้องนอนมีเสียงตอบรับอย่างร่าเริงของติงอวิเหยา จะพาข้าไปด้วยจริงๆหรือ เด็กสาวโง่คนนี้ดีใจอย่างกับอะไรดี ยืนเลือกเสื้อผ้าอยู่หน้าตู้นานสองนาน เปลี่ยนกระโปรงไปหลายชุด ยืนกรานให้เจ้าวิจารณ์ว่าใส่ชุดไหนก็สวย ไม่ใส่สวยที่สุด เจ้าพูดส่งไป ในใจคิดคำนวณเรื่องเต่าน้ำดำที่จะซื้อในอีกสักครู่ อ้อยอิงอยู่เกือบหนึ่งเคอ ภรรยาสาวน้อยถึงได้ควงแขนเจ้าออกจากบ้าน เหมือนนกขมิ้นที่ร่าเริงเดินอยู่บนถนนในตลาด เสียงล้อเลียนของเพื่อนบ้านดังขึ้นเป็นระลอก ท่านพี่เสินนี่มันต้นไม้แกแตกดอกใหม่นี่นา เต่าน้ำดำเอาไหมรับรองว่าท่านจะได้เป็นเจ้าบ่าวทุกคืน เก็บไว้ให้ข้าด้วย เจ้าตอบกลับด้วยเสียงที่ทรงพลัง ทำให้ติงอวิเหยาที่อยู่ข้างๆซบหน้าลงบนไหล่เจ้า ทำตัวเหมือนนกกระจอกเทศกำลังพูดคุยหัวเราะกันอยู่ ก็เจอเข้ากับสหายนักพรตเจ้าและเจียง เจ้ารีบหลีกทางให้แล้วคำนับ มารยาทที่ควรมีจะขาดไม่ได้ ผู้ฝึกตนคู่นี้ที่เดินมา ถือเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในตลาด เจ้าชุนเซิงผู้ฝึกตนขั้นลมปราณปลาย กับภรรยาเจียงเสวียฉีผู้ฝึกตนขั้นลมปราณกลาง สองสามีภรรยาตั้งทีมล่าสัตว์อสูรโดยเฉพาะ ในอ่าวชิงหลงก็ถือว่ามีชื่อเสียงพอสมควร เจ้าชุนเซิงพยักหน้าให้เจ้าเล็กน้อย แววตาแฝงความห่างเหิน เห็นได้ชัดว่าไม่ได้เห็นปรมาจารย์ระดับต่ำอย่างเจ้าอยู่ในสายตา เจ้าก็ไม่ได้โกรธ เพราะนักล่าอสูรขั้นลมปราณปลาย ในตลาดนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะหยิ่งผยอง ควงแขนติงอวีเหยามาถึงร้านตระกูลติง เท่าแก่รีบต้อนรับด้วยใบหน้ายิ้มแย้มท่านนักพระเซิน แขกหายากนะมาทำธุระก่อนเถอะ เจ้าขี้เกียจจะทักทาย หยิบยันดูดกลืนหนาปึกออกมาโดยตรง วางลงบนเคาน์เตอร์ เถ้าแก่ติงเหลือบมองจำนวน แล้วถามอย่างคุ้นเคยกฎเดิม แลกวัตถุดิบหรือหินวิญญาณ ความสัมพันธ์เก่าแก่ 40 ปีนี้ต่างฝ่ายต่างรู้ใจกันดี แม้ว่าราคารับซื้อของร้านจะต่ำกว่าราคาตลาดเล็กน้อย แต่ก็ช่วยประหยัดเวลาและแรงงาน แถมยังได้รับส่วนลดอีกด้วย แลกเป็นวัตถุดิบชั้นดีทั้งหมด เจ้าพูดอย่างเด็ดขาด เถ้าแก่เลิกคิ้วขึ้น ท่านนักพระเสริญนี่คิดจะยกระดับอุปกรณ์หรือ กระดาษยันชั้นดี ชาติแพงกว่าของธรรมดา 30% ปกติเจ้าที่คิดคำนวณอย่างรอบคอบกลับใจกว้างขนาดนี้ หลังจากแลกเปลี่ยนวัตถุดิบพื้นฐานเสร็จ เจ้าก็หยิบยันที่มีลวดลายพิเศษออกมาอีก10 แผ่น ตอนที่เถ้าแก่ติงรับไปนิ้วก็สั่นเล็กน้อย รีบหยิบกระจกประเมินสมบัติมาตรวจสอบทีละแผ่น บนผิวกระจกปรากฏแสงสว่างจ้าเกิน90 คะแนนติดต่อกัน ทำให้เขาตกใจจนอ้าปากค้าง ท่านนักพระเสริญซ่อนฝีมือไว้ลึกจริงๆ เถ้าแก่ตื่นเต้นจนเสียงเปลี่ยนไป ยันชั้นเลิศราคาตลาดเพิ่มเป็น2 เท่า ข้าจะแลกเป็นหินวิญญาณให้ท่านเดี๋ยวนี้ หินวิญญาณใสสี่ก้อนตกลงในถุงดังกรอบแกรบ เจ้าลูบถุงเก็บของที่พองขึ้น มุมปากโค้งขึ้นเป็นรอยยิ้มเหมือนจิ้งจอกเฒ่า